เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะเดี๋ยวนี้พวกเกม Hob นะฮะเดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 มึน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  ลบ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 ดิโอ้โหเกือบละเกือบละ เดี๋ยวนะ เออ เอาเฮ้ยลงไปทำไมวะเนี่ยขึ้นมาขึ้นมา อุ้ยโอ้โห อืม อืม อืมไม่โดนอีกโอ้โหอะไรครับเนี่ย จะตายเอาวะน่ะ อืมแตกอะอืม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  อืม โอ้ ชีวิต อะไรกันครับเนี่ยมาถึงก็โดนเลย <laughs> เอาละอยู่แผนที่เขาให้ไปไหนครับผม quest เขาให้ไปตรงไหนเนี่ย ไม่บอกฮะ เราต้องเปิดแผนที่แน่ๆเลย ซูมเข้าซูมออกไม่ได้ด้วยครับผมตอนนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะขอลองไปสักที่หนึ่งแล้วกัน ตรงนี้น่าจะเคยมาแล้ว ลองลงไปด้านล่างดิ ข้างบนมีตัวฮะตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือตรงนี้ก็มี เฮ้ยอะไรอะ มันโดดลงมาเหรอ ไม่โดดมันปาอะไรมานี่เนี่ยนี่เอง ตรงนี้ไปได้ไหม โอ้ อือแตก อือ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  อะไรครับแน่ๆหลบได้เว้ยเฮ้ย เออจะมาสู้กับเรา ฝีมือยังไม่พัฒนา ไม่มีอะไรอะตรงนั้น เป็นทางตันตรงนี้อะ ตรงนี้เคยมาแล้วไหมเหรอ รู้สึกว่าข้างบนนี่มันโดดเหมือนโดดได้ไงไม่รู้ ตรงนี้เหมือนโดดได้ครับ ไหนวะขึ้นได้ปะไม่ได้ อ้าวเราจะไปยังไงครับเนี่ย อุ้ยนั่นแน่นั่นแน่ โอ้โห ว่าไงพวกแมลงพวกแมลงทั้งหลาย ตรงนี้เราเคยมาแล้วมันเป็นทางตันอุ้ยโอ้โห เอาคืนมา <laughs> ไปเดี๋ยวเราต้องกลับที่เดิมครับผมตรงนี้เราเคยมาแล้วเมื่อเมื่อ part ที่แล้วผมจำได้ แต่ตรงนี้มันเหมือนโดดได้เลยเนาะ โดดโดดไม่ได้หรอกเออคิดไปเอง ไปเดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่งก็คือน่าจะเป็นทางนี้เนาะ จะเจออะไรปะเนี่ยตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยระเบิดมีพิษมีพิษ สัตว์มีพิษมีภัย ไปได้แล้วใช่ไหม โอ้โหโอ้โห ตรงนั้นก็มีพิษมีภัยเหมือนกัน โอ้โหดีนะที่หลบได้หลบทัน ไม่งั้นแย่บอกเลยว่าผมแย่แน่ๆโอ้โหนั่นก็ระเบิด เอาทางตัน อู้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 เกือบละทางตันครับผม ไปไหนไม่ได้นะฮะ อ่าสรุปแล้วก็คือ ต้องกลับทางเดิม <laughs> ไปไหนไม่ได้เลยโอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โห ไหนให้จัดการได้ไหม เฮ้ยเหมือนโดดได้ครับตรงนี้ ผมว่าถ้าขึ้นดีๆว่าผมว่าโดดได้วะ อ๋ออ๋ออะไรอะไรใจเย็นๆอึ๊บ อึ๊บ โอ้ได้อยู่เนี่ยขึ้นไปจัดการมัน หืมหืมหืมอู้หืมยังไงยังไงโอ้ตายแล้ว <laughs> ตัดหญ้าก่อน หญ้ารก ตรงนี้ขึ้นได้อ่ะ ผมเดินขึ้นไม่ได้ตอนเนี้ย เอ่อต้องทำอะไรทักอย่างหนึ่ง ต้องขึ้นทางนู้นว่ะ อ๋อเนี่ยตรงนี้ขึ้นได้ครับผมตรงนี้มีเถาวัลย์อยู่ ปีนได้ อ่าแล้วผมจะขึ้นยังไงครับเนี่ยตรงนี้ อ๋อเนี่ยเนี่ย เออขึ้นไป เยี่ยมเลย อึ๊บ เอ้าเฮ้ยโดดไม่ตรงตายห่าเลยทีนี้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โดดไม่ตรงก็คือเท่ากับตาย ปากขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว โดดขึ้นไปดิเฮ้ย เอ้า ตอนแรกโดดได้เลยตอนนี้โดดไม่ได้ละโอเคได้ละ <laughs> อะไรของมันวะเนี่ย ไป เหมือนจะโดดไปไม่ได้เหรอยังไงตรงนั้น ผมว่าน่าจะนะ แล้วตรงนี้มันจะกระโดดได้อย่างไร จริงไหมเพื่อนๆตรงนี้โดดไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่ตรงนั้นมีเถาวัลย์อยู่นะ เราไม่รู้ขึ้นไปทำอะไรได้นะ โอเค เราทำอะไรไม่ได้เลยครับผมไม่เป็นไรทั้งมัน ไปที่อื่นก่อนแล้วกัน น่าจะช่วยเราได้นะตรงอื่น ปริศนาวกวน <laughs> ปริศนาวกวน ตรงนี้ไปได้ปะ น่ะเราต้องไปทางนั้นนะ แต่เราจะไปยังไงดีกว่าผมถามแค่นี้ เดี๋ยวผมขอแยกกลับทางนี้ก่อน เออรู้แล้วตูมตูมนัก ตรงนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมต้องต้องไปตรงนี้ว่ะจริงๆเราต้องไปทางนั้นให้ได้นะผมนี่คือ ปัญหาหลักเลยก็คือเราต้องไปทางนี้ให้ได้ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจาก เดินสำรวจดูของ <laughs> มันไปได้อยู่แล้วแหละมันมีทางอยู่ครับผม เดี๋ยวเราต้องเดินให้ดีครับผม เหมือนตรงนั้นมันจะมีอะไรสักอย่างเฮ้ยตรงนี้มีของ เดี๋ยวผมจะเข้าไปจัดการ อึ๊บอึ๊บ เรามาทางนี้ไม่ได้อะ เฮ้ยมาตรงนี้ได้ปะไม่ได้ เราควรที่จะมาทางนี้ได้อะถ้าถ้ามาได้นะแบบมันต้องมีอะไรให้ผมแน่ๆ ตรงนี้กระโดดขึ้นไม่ได้นะครับผมโอ้โหแย่เลยครับจังหวะนี้ อะไรกันครับเนี่ย ผมว่าผมต้องมาได้ว่ะ จริงๆ ข้างบนนี้มันมันมีที่ให้ทำอะไรสักอย่างด้วย ยังไงวะตรงนี้มันทะลุได้ใช่ปะ ผมว่าได้วะ นี่ไง จริงด้วย ปะขึ้นไป ทางนี้ใช่ไหม เยี่ยม อ๋อนี่ไงมาทางนี้ละ เล่นไม่ยาก แต่เข้าใจยาก ขอละกันนะ เจ้าผีเสื้อน้อย แงบเข้าให้ใส่เป๋าเฉย จับใส่เป๋าเฉยโอ้เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเกือบไป เดินวนใหม่อีก ผมต้องโดดไปทางนั้นให้ได้ ไม่ได้ครับเอื้อตายหาซะงั้น นี่ผมเห็นทางครับผมผมเห็นทาง ผมเห็นทางอยู่ เรามัวแต่ขึ้นไปข้างบนฮะแต่ว่าตรงนี้เอาเฮ้ยมันมีโดดเชื่อมตรงนี้ได้เห็นไหมเพื่อนๆ เออว่ะ เล่นด้วยเมาส์คีย์บอร์ดจะจะลำบากหน่อยนะฮะถ้าเล่นด้วยจอยอาจจะง่ายกว่านี้นะฮะผมว่า <laughs> ถ้าเล่นด้วยเมาส์คีย์บอร์ดต้องโดดให้ตรงเห็นป่ะโอ้ยชีวิต โอเคโดดได้สักที ต้องตั้งใจโดด อึ๊บ เออเยี่ยมเลย เอาละขึ้นมา มานี่เลย ขอดึงหน่อย เออ ลงมาแล้วครับผม ทีนี้เราก็สามารถที่จะหมุนหมุนตรงนี้ได้ใช่ไหมเอ้ยไม่ไม่ใช่หมุนนี่ต่อยใช่ปะ เอาวะต่อยครับ อืม เออเอออย่างนี้ได้อยู่ ฮ่าฮ่าสบายสบายแล้วจังหวะนี้ อึบโดดไป เดี๋ยวขอมาตรงนี้ก่อนละกัน ไหน มานี่เลย ตวบเข้าให้ ขอละกันนะ ตัดเลยละกัน แมปเข้าให้ เรียบร้อยครับผม หาอีกอันหนึ่งก็จะได้แบบเลือดเพิ่มแล้ว เอาสวัสดี โอ้โหต้องโดดเหมือนกันว่ะ เราต้องโดดเหมือนกันครับผม เฮ้ยกดผิด เล่นด้วยเมาส์คีย์บอร์ดจะเป็นงี้แหละครับผม โอ้โหมันจะยากเงี้ยแหละเรากดไม่ทันสักทีนะฮะ เฮ้ยชีวิต ชีวิตเราเนาะ โดดไม่ตรงอีก เออยังไง อืม อึ๊บโอเคใช้ได้อยู่ ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น อันถ้าไม่ตรงจะเป็นอย่างนี้ เอาละอึ๊บโอ้ยกดไม่ทัน เราต้องตั้งใจเล่นจริงเหรอเพื่อนๆถ้าเราไม่ตั้งใจนี่คือแบบ ไม่เคยทันสักที ว้าว ระบบกลไกนี้คืออะไรกัน อืม มีทางบันไดด้านล่าง ไอ้ตรงนี้ก็ โอเคมีมีทางขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ เยี่ยมไปเลย แล้วตรงนั้นมันมันมีอะไรครับโอ้ผมอยากรู้ ตรงเนี้ย มันหมุนเปิด อ๋อก็ยังไม่มีอะไรเนาะ ก็แค่เราต้องลงไปด้านล่าง ใช่ไหม เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดินวนก่อน ต้องลงไปทางนี้สิเออ โอ้โหด้านล่างนี้ อะไรกันครับเนี่ย ทางนี้เหรอ เอาสวัสดีครับพี่ ขอละกัน <laughs> ยังไงครับ อืม ปรับเข้าให้ ได้ของเพิ่มครับผม ให้เรามาแค่นี้เหรอเนี่ย รู้สึกว่าจะมีแค่นี้จริงๆเนี่ยตรงนี้ อ่ะมีแค่นี้ก็แค่นี้ ไปกลับขึ้นไปต่อนะฮะ อ่าจะเกิดอะไรขึ้นครับผม อ๋อเนี่ยมันเป็นรูด้านล่างตรงนี้นี่เอง อ่าตรงนั้น เป็นทางปกติป่ะ เดี๋ยวผมขอกลับไปตรงไอ้นี่ก่อนดิ บนเนี้ยผมว่ามันต้องมีทางไปแน่ๆครับผม ระบบกลไกต้องทำงาน เอาสวัสดีพี่ เนี่ยตรงนี้มันเหมือนกับมันเป็นทางแบบเชื่อมที่เหมือนโดดได้เลยเนาะ ผมว่าผมต้องไปหาทางขึ้นว่ะ นี่ไงโอเค อ๋อมีของนี่หว่า โถเอ้ยเราก็นึกว่ามีทางขึ้น เอามา โอ้ร้อยยี่สิบสี่เลยนะ ไอ้ตรงนี้โดดได้ตรงนี้โดดได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจัดการไอ้พวกนั้นกันไอ้พวกตัวแสบทั้งหลาย อุ้ยโดนเลย แล้วมันก็หนีขึ้นข้างบนอีกนะแหมฉลาดจริงๆ นั่นนะฉลาดอะ ฉลาดเหรอฮะฉลาดเหรอฮะ เฮ้ย อึบทางนี้ได้อยู่อึบ สวย อึบ อึบ เอาละ อุ้ยอุ้ยเอามาเลย ลงไปลงไปโอ้ย สวยงาม ไปแล้วเว้ยเฮ้ย มาปั่นประสาทข้าไม่ได้ เซฟแล้วครับผม เราต้องเปิดตรงนั้นเนาะ ขอตัดหญ้าก่อน โอ้โห อะไรกันวันนั้นน่ะ <laughs> หาของก่อน มานี่เลย <laughs> แต้มโคตรเยอะ มีตรงไหนอุ้ยอุ้ยโดนโดน อะไรกันครับเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะลงไปได้นะฮะ โอ้โห สวยงามจริงๆ เหมือนตรงนี้จะลงตรงนี้เราต้องเข้ามาตรงนี้แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ เอ่อเดี๋ยวผมขอเดินดูตรงนี้หน่อยตรงอ๋อตรงนี้เป็นทางลง เราต้องเดินทางนี้เหรอ โอเค ไป อึบ ลงได้นะตรงนี้ โหลงมาฝั่งนี้เลยเนาะ โอ้โหเป็นจุดวาร์ปนี่เอง จะวาร์ปไปไหนล่ะ เออ เราเคยมาจังวะตรงนี้ อ้าวมีคนตายด้วยตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห คนตายพรึบเลยตรงนี้ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับเพื่อนๆด้านในนี้ เอาล่ะโหลดเกมละ โอ้โห ก็ยังมี puzzle ให้เล่นอยู่อีกนะ โอ้โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ลงไปได้เหรอ ผมว่ายังลงไปไม่ได้นะฮะผมว่าเดี๋ยวผมต้องขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงดี ผมอยากลงไปด้านล่างดูวะมันมีอะไรเปล่าวะ ไม่น่าจะมีอะไรนะตรงนี้ เอาเฮ้ย ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน <laughs> อย่าตาย เฮ้ยตก ต้องขึ้นบันไดครับ รอบันไดมาก่อน อึ๊บ ไปไปขึ้นไป อึ๊บ ถึงไหมโอเคถึงอยู่ เฮ้ยนึกว่าจะไม่ถึงซะละ มานี่เสียบเข้าให้ อะไรอะหัวใจเหรอ โอ้เราได้เลือดอีกหลอดแล้วมั้งเนี่ย เย่ ได้เลือดเพิ่มอีกหลอดหนึ่งครับ อุ้ยโคตรดีแต่ก็ลดไปอย่างไว อึบ เราต้องทำยังไงครับอ๋อทางนี้ทางนี้อึบเฮ้ยเฮ้ยไม่ตรงไม่ตรง ตายหาเปล่าวะไม่ตายเนอะ นึกว่าตายตกใจหมด โอเคชัดเจนแล้วเราต้องโดดไปฝั่งนี้นะ ไม่ตรงโอ้ยไปขึ้นไป เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้า what เอ่ม งงทันที งงทันทีทันใด เอ้ยไม่เป็นไร ชีวิต เวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องปกติ นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะต้องโดดไปทางนู้นเนาะ อึ๊บถึงไหม ถึงอยู่ อึ๊บเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอึ๊บโอเคโอ้ ชีวิต ครับ <laughs> เมื่อกี้เกือบไม่ทัน อ๋อนี่ไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เป็นบันไดเลื่อนเลยนะ อ๋อให้เราโดดตรงนี้ โอเคเข้าใจละ อึ๊บถึงไหมถึงอยู่ถึงอยู่ สวย ไปทำอะไรเนี่ยเตฟเหรอ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้วกัน มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ๋อนี่ไง ตรงตรงนี้เป็นปุ่ม เดี๋ยวต้องต่อยครับ อืม จะได้มีทางเดิน อึ๊บสวย ขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ ขึ้นไปขึ้นไป เราต้องโดดแน่ๆเลยครับผมว่า โอ้ตรงนี้ก็มีของ เอาไงดีวะ น่าไปหลายที่จะเหลือเกิน โอ้โห เดี๋ยวผมขอไปยืนตรงปลายก่อนแล้วกันนะ เราอยากจะไปตรงนั้นก่อน ปึ๊บหัวเราจะกระแทกป่าวะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> สวยงาม อะไรอะ อะไรอะ คืออะไรอะ เป็นท่าใหม่เหรอ โอ้ น่าสนใจแฮะ รอต่อไปครับผม ตอนนี้ อึบ เอ้า เฮ้ย ตก อื้อหือ ตกยาวเลย โอ้ย ชีวิต แต่จำได้ว่าเราพังในแถวนี้อยู่นี่ นี่ตรงนี้ไปได้อยู่ ขึ้นทางนี้ ไป ขึ้นไปข้างบนนะฮะ ขึ้นไปประจำการ ให้สูงที่สุด โอเค สบายครับผมตรงนี้ เดี๋ยวรอขึ้นไปใหม่นะฮะ เอาละ มาละ เดี๋ยวเราต้องรอโดดนะฮะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเรายังโดดไม่ได้ เดี๋ยวเรารอ รอโดดตรงนี้แล้วกัน โดด อึ๊บ ได้อยู่ ไป เฮ้ย จะขึ้นไปไหนเนี่ย เออ เดินทางนี้ดิ มีอะไรปะตรงนี้ มีทางไปตรงนี้ เยี่ยมเลย โอ้ย ออกจากตรงนี้ได้สักที เออ ขึ้นมาข้างบนละ อะไรวะน่ะ ปลด ปลดปล่อยเหรอ เยี่ยมเลย ว้าว เหมือนเรากำลังปลดปล่อยอะไรสักอย่าง โอ้โห เดี๋ยว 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 พึ่ง เดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวพึ่ง เอิ่ม อะไรกันครับเนี่ย <laughs> อืม ทำอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เสียบเขาให้ นี่ไง ฮ่าฮ่า อ๋อ นี่คือตัว ตัวหลักตัวใหญ่มันเหรอ โอ้โห อะไรกัน โดนครอบงำเหรอ โอ้โห เป็นพลังงานไปเลยฮะตอนนี้ เป็นไงครับคุณพี่ ผมปลดปล่อยคุณพี่ได้แล้วใช่ไหม จะให้อะไรเรา อะไรแล้วปะ อ๋อ พวกเราเด็กๆมาเต็มเลย โอ้โห นั่นคืออีกจุดหนึ่งที่เราต้องไปใช่ไหมน่ะ หืม โอเค ยังไงครับ เหมือนได้อะไรสักอย่างหนึ่ง เย้ โอ้โห นี่คือจุดที่เราต้องไปนะครับผม โคตรไกลเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไงครับเด็กๆ หืม น้ำตรงนี้มันลงได้ปะ <laughs> อ๋อนี่ตรงนี้มีทางเดินไปอยู่ อึ๊บอืม ไป ลงไปด้านล่างเลยแล้วกัน เย้ โอ้โหตรงนี้มีอะไรครับเนี่ย ดูไม่ถูกกันเลยทีเดียว แต่คุ้นๆนะแถวนี้ เอาเฮ้ยผมไปไหนวะเนี่ย อ๋อเดินมาตรงนี้ มานี่ทีขอดูหน่อยทีได้อะไร ได้แต้มพวกนั้นแหละนะฮะเอ้ยนี่นี่นี่ เฮ้ยอะไรอะโหมดอะไรเนี่ยดักโซ่เหรอ <laughs> โอเคเหมือนได้อะไรสักอย่างโอ้โหถ้าถ้าเราไม่ลงมานี่เราก็ไม่รู้เลยนะว่าผมจะได้อะไร ไปลุยต่อครับผม มันมีอะไรให้สำรวจเยอะเลยนะผมแถวนี้ ตรงนี้ก็มีของ เจอของอีกพรึบเลยด้านล่างก็ต้องมีต้องเคลียร์นะฮะ อืมโอเคเดี๋ยวผมจะลงไป เคลียร์ตรงแถวนี้ก่อนแล้วกันเนอะฝั่งนี้ อืม อืมโอเคสวย อืออือ โอเคแน่เป็นไงจัดการได้อย่างรวดเร็ว เฮ้มาเลย เนี่ย ข้างบนนี้นี่เองที่เราไม่เห็นใช่ปะ โอเคมันติดอะไรวะ มันติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่งไงต้องลงไปดู เหมือนระบบมันทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เอามาดิเพื่อน อืม อืออือมองไม่เห็นนะผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น โอ้ มันมองไม่เห็นว่ะ อืมอุ้ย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  อะไรครับคุณพี่ คุณพี่ลงมาสู้กับผมดีไหมหืม หืมอะไรครับ หืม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  เฮ้ย มานี่เลย โหได้เลือดเหมือนจะได้เลือดเพิ่มอีกหนึ่งนะฮะตอนนี้ แต่ก็ได้แค่หัวเดียวต้องหาอีกที่หนึ่ง โอ้โห ทำไมมันไทยเลือดเยอะจัง เฮ้ยหลบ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  อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมเอาคืนได้ อือไม่มีปัญหาอะไรลบลบโอ้โหจังหวะตีตันตันเอง นี่ไง อันตราย ตันเองเมื่อไหร่อันตรายเมื่อนั้น อืมแถวนี้มีอะไรเนี่ย อืมแถวนี้เป็นอ๋อเป็นที่ที่ที่ผมเคยมาปะ เออใช่ตรงนี้มันมันถูกทำลายไปนะฮะ เราก็เลยเดินมาตรงนี้ได้ อ๋อนี่ไง เราก็มาตรงนี้ ซึ่งเป็นที่เดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติม เราไม่สามารถทำอะไรได้นะตรงนี้ อันนี้เหมือนกับว่าเราเดินวนไปวนมาเนาะ งั้นเราก็ต้องขึ้นข้างบน ตรงนี้เปิดไม่ได้นะฮะ น่าจะมีอะไรที่ติดขัดอยู่มั้งเห็นไหม อือ อืออืออือหลบหลบอุ้ยหลบไม่ทัน อืออือโอ้ หลบไม่เคยทัน ตัดหญ้าหน่อยดิมีอะไรบ้างในหญ้าเนี่ย <laughs> โอเคมีเลือดนะฮะตรงนี้เยี่ยมเลย เพิ่มเลือดให้เราหน่อย ผมเดินไปตรงไหนวะเนี่ยตอนนี้ เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเดินอ้อมเหรอ <laughs> เหมือนเดินเล่น ตรงตรงนี้ไปได้เหรอ ไปได้แต่มองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นอะไรเลย จุดเซฟนะผมตรงนี้ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย